ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีสิงห์ใน episode นี้นะคะ ตัวคุณเองนะจะเป็นยังไงบ้าง เป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ Chariot 5ไม้เท้านะคะ 4ดาบ 7ดาบ เด็กถือถ้วยค่ะ Hangman นะคะ แล้วก็เป็นไพ่2เหรียญ episode นี้ชาวราศีสิงห์คุณกำลังคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตต่างๆที่ผ่านมาว่าควรจะจัดการหรือควรจะตัดสินใจอย่างไรดีนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนเนี้ยนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเกินพอแล้วและสับสนมามากเกินพอแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยพูดความจริงกับคุณเลยนะคะ หรือทำอะไรลับๆล่อๆตลอดในความสัมพันธ์นี้ซึ่งตัวคุณเองมีความรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มาไกลมากที่สุดเท่าที่จะไกลได้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความดีของคุณหรือว่าความรักของคุณอาจจะทำให้เขาดีขึ้นก็ได้ในสักวันหนึ่ง แต่ว่าทุกๆอย่างตอนนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคนนี้มากมายและพยายามลงอะไรไปให้เขามากมาย คุณก็รู้สึกว่าตอนนี้มันแบบ คุณขาดทุนนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีตนะคะ และคุณทั้งคู่อาจจะเคยแยกย้ายกันไปแล้วในครั้งหนึ่งนะคะ episode นี้ค่ะมีการกลับเข้ามาจากคนคนนี้เด็กถือถ้วยนะคะ เข้ามามีคน กลับเข้ามายื่น offer อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ พยายามที่จะ ดึงคุณกลับไปให้เป็นเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ พยายามหว่านล้อมทำให้คุณรู้สึกใจอ่อนนะคะ และอยากกลับเข้าไปคืนดีกับเขาอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีมาก คุณกลับไม่ได้ตอบตกลงในทันที หรือว่าไม่ได้ดีใจ คุณกลับใช้เวลาในการคิดพิจารณาดูก่อนนะคะ ว่าคุณจะยังไงกับเขาต่อไป ทีนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมค่ะ ว่าใน episode นี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงอีกนะคะ episode นี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงอีกคะ คุณไม่ได้คาดฝันเลยนะคะว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณ ในช่วงนี้หรือในจังหวะนี้เป็นอะไรที่ช็อกคุณมากๆนะคะ เป็นการกลับเข้ามาแบบไม่คาดฝัน คุณไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็อย่างที่บอกไปอะคือลึกๆในใจคุณเองอะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่แล้ว แล้วก็คิดถึงเขาอยู่แล้วนะคะ การกลับเข้ามา ในครั้งนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกดี ในขณะเดียวกันคุณเองก็กังวลค่ะ สับสนในใจไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะรับคนคนนี้เอาไว้หรือจะปล่อยผ่านไปเลยนะคะ ก็ด้วยเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนต่อไปนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูเขากันบ้างนะคะ ว่าใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ8ไม้เท้า8ถ้วย World 7ถ้วยนะคะ6ดาบค่ะ Death Strength นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Moon episode นี้ค่ะ คุณชาวราศีสิงห์เขาคนนี้ติดต่อกลับเข้ามาหาคุณอย่างที่ซิดบอกไป แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับคุณครั้งแรกถูกไหม เขาเป็นคนที่เดินเข้าๆออกๆในชีวิตของคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีstatus อะไรกันเลยด้วยซ้ำ ถ้าเป็นแฟนกันก็เป็นแฟนที่เลิกกันบ่อยมากนะคะ คืนดีกันบ่อยมาก ทะเลาะกันบ่อยมาก อะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคนคุยเนี่ย คือคนคนนี้หายไปจากคุณเนี่ยบ่อยครั้งนะคะ โดยที่ไม่มีสาเหตุ เดินเข้าเดินออกในชีวิตคุณนะคะ เหมือนแบบ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆในความสัมพันธ์ เป็นเพราะว่าตัวเขาเองก็มีตัวเลือกอีกมากมายนะคะ ทีนี้ในครั้งนี้ที่เขาต้องการคุณกลับไปเนี่ย เป็นเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า มันมีบางอย่างของคุณกับเขาที่เขามีความรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมลึกถึงกัน คุณสามารถเติมเต็มจุดนี้ให้เขาได้และเขาเองรู้สึก appreciate สิ่งนั้นมาก เขาต้องการให้คุณเข้าไปเติมเต็มสิ่งนั้นให้กับเขาเพื่อที่ว่าจะให้เขามีความสุข ฟังดีๆนะ เขาต้องการคุณเพื่อที่จะเข้าไปเติมเต็มบางอย่างให้กับเขาเพื่อที่จะให้เขามีความสุข ไม่ได้กลับมาเพราะคิดถึงหรือรู้สึกดีหรือรู้สึกผิดอะไร แต่กลับมาเพราะว่าต้องการ เพราะฉะนั้นใน episode นี้คนคนนี้ต้องการโอกาสจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่ว่าจะให้คุณกลับไปคืนดีกับเขา พยายามพูดคุยหว่านล้อมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ อะไรทีนี้ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงอีก เอาล่ะ คนคนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยซ้ำ ในกรณีที่เขาไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ หรือว่าบอกว่าชัดเจนไม่ได้ อยากให้เชื่อเถอะว่าเขาก็คงจะไม่ได้ให้เกียรติเราเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์เรามากันขนาดนี้แล้ว แล้วมันไม่เห็นความชัดเจน มันก็แปลกๆไหม เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้ชัดเจนกับคุณไม่ได้ โอเค เมื่อกี้ที่พูดไป และก็ถ้าครั้งนี้กลับเข้ามาอีกนะคะ ก็จะบอกว่าก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็คือในเรื่องของความชัดเจนก็จะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เขารู้สึกว่าโอเคแล้วกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาโอเคแล้วกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ เขาโอเคแล้วที่เราทั้งคู่จะคุยกันแบบไม่มีสถานะอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูบทสรุปกันนะคะ ว่าใน episode นี้ความสัมพันธ์นี้นะคะจะเป็นยังไงต่อไป 9ไม้เท้า อัศวินถือดาบค่ะ 5 ดาบนะคะ Lovers 9 เหรียญนะคะ Queen ถือเหรียญ 8 เหรียญ และเป็นไพ่ Justice ใน episode นี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องการโอกาสจากคุณและชัดเจนว่าต้องการโอกาสจากคุณมาก พยายามตื้อ พยายามง้อ พยายามทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่เหมือนกับว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือใครสักคนในที่นี้นะคะ มีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วความสัมพันธ์นี้ควรจบไปได้แล้วด้วยซ้ำ ไม่ควรจะต้องขึ้นมาอีก เพราะว่าไม่ได้เสิร์ฟความสุขอะไรใด ๆ ให้กับชีวิตเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุข แต่ก็เป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้ยั่งยืนอะไร คุณเลยมีความรู้สึกว่าควรจะพอใน episode นี้มีใครสักคนหนึ่งคนในที่นี้รักตัวเองมากขึ้น และต้องการเป็นอิสระจากความสัมพันธ์หรือวงจรที่ไปไปกลับกลับแบบไม่มีที่สิ้นสุดและดูแล้วว่าจะไม่ได้อะไรนะคะ มีคนหนึ่งคนในที่นี้ต้องการจะเป็นอิสระค่ะ รักตัวเองมากขึ้นและโฟกัสที่งานนะคะ อาจจะตัดสินใจอะไรได้ในเร็วๆนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะใช้ความคิดนะคะ ใช้ความเงียบอยู่กับตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ weigh ดูข้อดีข้อเสียนะคะกับการที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิต แต่ก็นั่นแหละค่ะ เขาก็พยายามที่จะตื้อคุณนะคะ พยายามที่จะง้อนะคะ อยากได้โอกาสนะคะ อยากได้รับการคืนดีด้วย โอเค ทีนี้ Angel Answer ว่ายังไง Take action นะคะ you're ready จริงๆ แล้วเมื่อกี้ Queen ถือเหรียญที่ออกมาอยู่ไหนวะ Queen ถือเหรียญที่ออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจริงๆ แล้วตัวคุณเองคิดนะคะ แล้วก็น่าจะได้คำตอบในเร็วๆนี้แล้วว่าสิ่งที่กำลังเข้ามาเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟความสุขอะไรให้กับคุณ แล้วก็ไม่ได้ดีอะไรกับคุณมากมาย คือมันไม่ค่อย healthy นะคะ เพราะฉะนั้น take action ในที่นี้คิดว่า episode นี้ค่ะ ชาวสิงห์คุณน่าจะได้ take action อะไรบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่เอาเขา คุณก็จะตัดสินใจและบอกเขาไปอย่างจริงจัง แล้วก็ตรงไปตรงมาว่าคุณจะไม่อะไรอีกต่อไป และคุณก็พร้อมแล้วด้วยในการที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ ก็คือใน episode นี้ชาวราศีสิงห์คุณ strong แล้วอะนะคะในระดับหนึ่งในการที่จะพูดหรือในการที่จะคุยกับคนคนนี้อย่างตรงไปตรงมาอะล่ะทีนี้ของคนโสดนะคะใน episode นี้เป็นยังไงบ้าง เป็นไพ่1เหรียญนะคะ1ถ้วยนะคะ6เหรียญ Lovers Justice นะคะ Empress สี่ไม้เท้าและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ episode นี้ค่ะชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้พบรักครั้งใหม่จะใช้คำว่าพบรักครั้งใหม่เลยนะหนึ่งเหรียญกับหนึ่งถ้วยออกมาคู่กันพร้อมกับอัศวินถือถ้วยนะคะ อาจจะมีธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเข้ามาชอบคุณหรือทำให้คุณชอบเขาอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่แต่เป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันค่ะ แนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์จะได้พัฒนาไปถึงขั้นเป็นคนรักหรือแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะ มีไพ่ที่เป็นครอบครัวออกมาหลายใบพอสมควร ทีนี้ค่ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากนะคะสำหรับคนที่กำลังรอใครอยู่นะคะ ก็ลองดูเป็นคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวคุณนักหรอกค่ะนะคะ แต่ความสัมพันธ์ออกแนวการที่จะแบบเริ่มต้นจากการที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันก่อนนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ เข้ามาเป็นคนที่ช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้กับคุณแล้วมันดีต่อใจนะคะ การคุยกับคนนี้ดีต่อใจ เขาคนนี้เป็นคนที่ perfect และดีพอสมควรนะคะ The Empress ใครๆก็ชอบเขานะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็น The Empress ใน episode นี้คือตัวคุณเองมีพร้อมในทุกๆด้าน แล้วก็มีแต่คนอยากที่จะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ Angel Answer นะคะบอกว่า opportunity นะคะ ก็คือใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างนะคะอาจจะเป็นโอกาสที่ได้เจอคนคนนี้หรือคนทั่วๆไป หรือคนอื่นๆนะคะ แต่บอกว่าโอกาสนี้น่าสนใจนะ ในการที่คุณจะถ้าคุณอยากที่จะมีใครสักคนโอกาสนี้ถือว่าน่าสนใจและก็น่าพิจารณานะคะ น่ารับไว้พิจารณา เพราะว่าเขาก็เข้ามาด้วยความที่จริงใจนั่นแหละ นะถือถ้วยเข้ามาเลยจริงใจค่ะ อยากจะช่วยเหลือนะคะ อยากที่จะแบ่งเบาอะไรกับคุณอยากที่จะแชร์อยากที่จะอะไรและที่สำคัญคือเขาเป็นคนคุยง่ายน่ารักนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ